สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้ KYOTO ก็จะมาสปอยซีรีส์จีนเรื่องขโมยหัวใจหนุ่มสันโดษในตอนที่ 1-24 ให้ทุกคนฟังกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันได้เลยค่ะนางเอกกับพระเอกมาดูแลต้นชาด้วยกัน เธอศึกษาเรื่องชามาเป็นอย่างดีเขาอวดพระเอกว่าเธอพอจะมีความรู้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านชาบ้างได้หรือยังพระเอกบอกว่าทฤษฎีน่ะได้แล้ว แต่ปฏิบัติต้องทำใหม่หมดก่อนจะเข้าไปกอดนางเอกแล้วสอนนางเอกด้วยความใกล้ชิดนางเอกก็แต่มองหน้าพระเอกเขาเห็นก็ยิ้มและจูบหน้าผากนางเอกด้วยความรักนางเอกถามเขามีแผนจะขายต้นชาหรือยังพระเอกบอกว่าชาพันธุ์นี้หายากมีแค่กลุ่มคนที่รักชาจริงๆจะรู้จักกว่าต้นชาจะโตก็ใช้เวลาถึง3 ปีน่าจะโปรโมทยากนายอาสาช่วยไลฟ์สดให้พระเอกและเธอก็ยังสามารถทำให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมได้พระเอกคิดว่าที่ดินบนภูเขาชาวบ้านคิดว่าจะปลูกกาแฟหมดแล้วเขาไม่อยากให้ชาวบ้านมาเสี่ยงปลูกชาอีกผู้ใหญ่บ้านดีใจที่เห็นพระเอกเป็นห่วงชาวบ้านแต่เขาไม่ต้องกังวลที่ดินหลังเขาผืนนั้นพระเอกสามารถปลูกชาได้เลยเขาจะกันไม่ให้ชาวบ้านขวางเองนายเห็นพระเอกมีความสุขเธอก็ดีใจพระเอกบอกนางเอกถ้าเราใช้ที่ดินหลังเขาในการปลูกแปลว่าพวกเราต้องสู้กับอาด้วยนายเอกให้กำลังใจตอนนี้ทุกคนต่างอยู่ข้างคุณแล้วคนที่เชื่อในตัวคุณจะต้องคิดตามคุณแน่ดังนั้นคุณควรให้โอกาสตัวเองอีกครั้งแล้วชาวบ้านก็พากันมาให้กำลังใจพระเอกและอาสาช่วยเหลือเขานายจับมือพระเอกพรุ่งนี้เธอจะไปกับเขาและไลฟ์สดดูอีกครั้งคิดไม่ถึงเลยว่าเธอจะมีแฟนที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้คุณช่วยฉันนะช่วยทำให้บริษัทใหญ่ขึ้นได้หรือเปล่าพระเอกก็รับปากช่วยเหลือและจองที่ดินหลังเขาเขารับปากกับชาวบ้านเขาจะสร้างระบบนิเวศใหม่ไม่เกิน5 ปีจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่พระเอกมองหน้านางเอกและขอบคุณเธอแล้วน้องเย่ก็มาไลฟ์สดโดยมีผู้ใหญ่บ้านรับบทดาราท่านหนึ่งน้องหน้าหวานเห็นน้องเย่เหงื่อออกก็รีบเข้าไปดูแลและคอยเช็ดเหงื่อให้ทำให้ทั้งสองคนได้สบตากันโดยไม่ตั้งใจน้องเย่รู้สึกเขินไม่น้อยผู้ใหญ่บ้านไลฟ์สดเขาพูดนานไม่ยอมอยู่จนคนดูหายไปหมดพระเอกเดินมาพอดีเขาเลยเรียกให้มาดูว่าเน็ตหลุดหรือเปล่าเท่านั้นแหละผู้คนต่างพากันมาชมว่าทำไมพระเอกหล่อจังเขาเป็นใครกันนะผู้ใหญ่บ้านอวยยศเขาเป็นเด็กหนุ่มที่เติบโตมาที่นี่และเป็นผู้บุกเบิกไร่ชาแห่งนี้ผู้ใหญ่บ้านให้พระเอกทักทายแฟนคลับพระเอกหันไปมองนางเอกเลยยิ้มให้เขาคิดถึงสิ่งที่นางเอกบอกเพื่อบริษัทเธอจะได้ใหญ่ขึ้นและเพื่อชาวบ้านพระเอกจึงเข้าไปแนะนำตัวแล้วพระเอกก็พูดถึงชาหอม11 ลี้ด้วยความคลั่งรักทำเอานางเอกมองเขาด้วยความภูมิใจ น้องเย่มานั่งคุยกับพระเอกและเล่าว่ายอดไลฟ์โปรโมทชาหนุ่มสันโดษขายดีเป็นเทน้ำเททารูปร่างหน้าตาของคุณถือว่าถูกต้องเลยทีเดียวพระเอกชมน้องเย่คุณเองก็ไม่เลวนะคุณชัยมาดื่มอาเพื่อแสดงความยินดีที่เขาได้เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทอาขอบคุณเขาที่ให้ใช้แผนมูลนิธิเพื่อบีบพ่อพระเอกออกสำเร็จคุณชัยจะเล่นงานพระเอกต่อเรื่องการปลูกชาหลังเขาอาบอกให้ปล่อยพระเอกไปได้ละมั้งแต่คุณชัยก็ไม่ยอมวันต่อมาสาวๆก็มานั่งดูหนุ่มไลฟ์สดขายชาและดูการตอบรับที่แฟนคลับมอบให้แต่นางเอกกับน้องหน้าหวานกลับขิงกันว่าผู้ชายของตัวเองหล่อกว่าและนางเอกก็เจอข้อความบางอย่างเขาขณะที่นางเอกนอนอยู่กับพระเอกเขาก็ตื่นขึ้นมามองหน้าเธอแล้วคิดถ้าหากคุณรู้ว่าผมไม่ใช่คุณที่คุณเห็นคุณจะทำยังไง พระเอกดูรูปถ่ายแม่ แม่ยังไม่ให้อภัยเขาอีกหรอ วันต่อมานายเอกเรียกประชุมเพื่อแบ่งทีมไลฟ์และทีมทำคลิปเธอให้พระเอกรับผิดชอบการปลูกชาเพราะไม่อยากขายหน้าตาเขาพระเอกพูดผมนึกว่าขายหน้าตาจะทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นได้นายเอกบอกว่าพวกเราเพิ่งเริ่มต้องปรับปรุงก่อนแล้วให้พระเอกปลูกชาไปก่อนน้องเย่มาถามทำไมนายเอกถึงไม่ให้พระเอกออกกล้องนายเอกอธิบายเขาไม่อยากให้พระเอกโดนโจมตีเธอมีลางสังหรณ์บางอย่างฉันไม่อยากให้คำพูดไม่ดีมาทำร้ายเขาน้องเย่บ่นเขาอยากมีความรักแบบนี้บ้างนายเอกเลยให้เขาลองส่องดูเมื่อส่องก็ปาเข้ากับน้องหน้าหวานทันทีแล้วพระเอกก็โดนโจมตีจริงๆมีคนตั้งกระทู้เกี่ยวกับการตายของแม่พระเอกว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องทำให้ราคาหุ้นบริษัทตกนายเอกเป็นห่วงพระเอกจึงรีบมาหาเขาแต่พระเอกบอกว่าเขาออกไปข้างนอกน้องเย่บอกว่ามีคนโพสต์คอมเมนต์น้อยแต่ขึ้นอันดับการค้นหาแปลว่าต้องมีคนจงใจสร้างเรื่องนี้อาก็ประกาศกับชาวบ้านว่าถ้าใครไม่เห็นด้วยกับการปลูกกาแฟสายพันธุ์ใหม่บนที่ดินหลังเขาแล้วไปปลูกชาต่อไปเขาจะไม่รับซื้อกาแฟชาวบ้านอีกทำให้เพื่อนโกรธมากที่หลอกถามข้อมูลการปลูกชาของนายพอมาตามหาพระเอกก็ไม่เจอแต่กลับมาก็เจอนักข่าวที่รอสัมภาษณ์พระเอกอยู่มากมายพระเอกมาหาอาและถามเขาเรื่องในเน็ตอาเป็นคนทำใช่ไหมผมแค่เติมความปรารถนาของแม่ก่อนตายเท่านั้นแต่อาทำอะไรอยู่ไม่สนับสนุนผมแต่กลับโจมตีทำไมอาตอบว่าพระเอกอย่าคิดว่าตัวเองคุณธรรมสูงส่งผมไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์หรอกด้านนักข่าวก็มากินข้าวและรอพระเอกอยู่ที่หน้าบ้านตัวนายเอกไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอาถามคุณชายว่าใช่ฝีมือเขาหรือเปล่าคุณชายก็ยอมรับว่าเป็นฝีมือเขาเองเขาต้องทำให้พระเอกกลับมาให้ได้อาตอบว่าที่คุณชายมาใช้พี่สาวเขาเป็นเครื่องมือด้านนายเอกก็กำลังขอให้พ่อเล่าเรื่องในอดีตที่เกิดขึ้นให้ฟังแต่น้องเย่และน้องหน้าหวานก็มาไล่นักข่าวออกไปพอดีนายเอกฝากกับทุกคนพวกเราควรรับมือกับหลินเว่ยยังไงดีทุกคนเลยช่วยกันค้นดูแล้วนายเอกก็ออกมาและให้นักข่าวเข้ามาถามนายเอกปกป้องพระเอกในทุกคำถามที่เขาได้รับการโจมตีพระเอกมาหานางเอกก็รีบเข้าไปกอดเขาฉันเป็นห่วงคุณมากนักข่าวเลยพากันสัมภาษณ์พระเอกแต่ชาวบ้านก็มาไล่พวกเขาออกไปผู้ใหญ่บ้านถามเรื่องในเน็ตมันคืออะไรกันพระเอกยอมรับว่ามันเป็นเรื่องจริงผมมีความรับผิดชอบที่ไม่สามารถบอกปัดได้แล้วชาวบ้านก็วิ่งมาบอกว่ามีนักข่าวมาเต็มไปหมดพระเอกเลยบอกกับทุกคนว่าเขาจะย้ายออกจากที่นี่ชาวบ้านจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนนายเอกจับมือพระเอกฉันไปกับคุณด้วยพระเอกพานายเอกมาที่วิลล่าหลังหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าไม่มีใครรู้จักตอนนี้เอามาเป็นที่หลบภัยก่อนแล้วกันนายแซวดูเหมือนว่าจะเป็นวันหยุดพักผ่อนมากกว่านะพระเอกขอโทษนายเอกกับสิ่งที่เธอต้องเผชิญในวันนี้นายขอโทษเธอรู้ว่าเรื่องในอดีตเป็นบาดแผลในใจของเขามาตลอดแต่อดีตก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณมีทุกวันนี้นะทำให้พระเอกย้อนคิดถึงเรื่องราวมา5 ปีก่อนพระเอกประชุมเสร็จแม่ก็มาหาเขาเพื่อขอให้พระเอกช่วยเหลือเรื่องเงินพระเอกบอกว่าตอนนี้การลงทุนของบริษัทเขาเองก็ถูกจำกัดแม่ขอร้องให้พระเอกช่วยค้ำประกันหุ้นของแม่เพื่อเอาเงินมาช่วยเหลือพระเอกเลยเสนอเงินส่วนตัวให้แม่แล้วพระเอกก็ขอตัวเดินทางเมื่อพระเอกประชุมเสร็จก็จะไปหาแม่แต่คุณชายบอกให้เขามาประชุมด่วนพระเอกที่ต้องการกลับไปหาแม่ก็เลี่ยงไม่ได้แม่พระเอกมีปัญหาอย่างหนักเขาพยายามติดต่อพระเอกแต่พระเอกกำลังประชุมอยู่พ่อก็คุยธุรกิจและแม่พระเอกก็สลบไป พระเอกมารู้อีกทีแม่ของเขาก็เสียชีวิตไปแล้วทำให้อาโกรธพระเอกมากที่ดูแลพี่สาวไม่ดีถ้าพระเอกตอบรับข้อตกลงป่านนี้แม่ของเขาก็คงไม่ต้องไปดื่มเหล้าและทำให้ตัวเองกลายเป็นแบบนี้พระเอกบอกนางเอกตอนนั้นแม่เขาสิ้นหวังมากถ้าเขาไม่เดินทางไปทำธุรกิจแม่คงไม่เป็นแบบนั้นเรื่องราวอาจจะไม่เกิดขึ้นนายถามพระเอกทำไมเขาถึงไม่อธิบายมันออกมาล่ะพระเอกจับมือนายเอกผมรู้คุณไม่อยากให้ผมบอบช้ำแต่ความบอบช้ำนั้นเกิดขึ้นแล้วผมต้องขอบคุณคุณนะที่เชื่อมั่นในตัวผมไม่เคยเปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่าคุณจะไม่รู้เรื่องอดีตของผมนายอธิบายว่าเธอเชื่อแค่คนที่อยู่ตรงหน้าพวกในเน็ตมักจะคอมเมนต์ไปตามๆกันพระเอกสัมผัสใบหน้าของนายเอกอย่างอ่อนโยนถ้าแม่ผมยังอยู่ท่านต้องชอบคุณมากแน่ๆบางทีถึงเวลาแล้วที่ต้องเผชิญหน้ากับท่านตรงๆนายเอกจับมือเขาเธอจะอยู่ข้างๆเขาน้องหน้าหวานมาหาน้องเย่ตอนนี้คำค้นหาของพระเอกขึ้นเป็นอันดับหนึ่งอีกครั้งเพราะเขาอัดคลิปขอโทษด้วยตัวเองพระเอกขอโทษแม่เขาที่รับสายพวกนั้นไม่ทันเขารู้ว่าแม่ของเขามีความปรารถนาอย่างหนึ่งก่อนตายคือต้องการให้อู่เขาหมิงเต็มไปด้วยชา11 ลี้อีกครั้งเขานำความละอายใจทั้งหมดมาแล้วเริ่มปลูกต้นชาเขาไม่มีวันให้อภัยตัวเองที่เขาทำผิดแต่เขาตัดสินใจเดินไปข้างหน้าแทนแม่มองดูนะตอนนี้ต้นชาใกล้ออกดอกแล้วน้องหน้าหวานและน้องเย่ก็ยิ้มให้กันพอมาหาอาเพื่อถามว่าเขาต้องการทำร้ายพระเอกไปถึงไหนถึงจะพอใจเพราะตอนนั้นพระเอกก็ได้ช่วยแม่อย่างสุดกำลังแล้วพ่อก็รู้สึกหายใจไม่สะดวกจนเป็นลมไปเลขาจึงพามาหาหมอหมอที่เป็นเพื่อนของพ่อบอกกับอาว่าเขาไม่ควรดูแลคนไข้ที่เป็นโรคมะเร็งแบบนี้คุณจะยั่วยุเขาอีกไม่ได้อาได้ยินก็ตกใจพระเอกโมโหอามากต่อไปอย่าทำแบบนี้กับพ่อเขาอีกพระเอกมาหาพ่อและขอร้องให้พ่อเลิกดื่มเหล้าและตั้งใจให้คีโมจะได้อยู่กับเขาไปนานๆพระเอกมาคอยดูแลพ่อเป็นอย่างดีนายเอกก็คอยดูแลข้างๆไม่ห่างการรักษาผ่านไปด้วยความลำบากแต่นายเอกและพระเอกก็ยังคงอยู่ด้วยกันด้านน้องหน้าหวานและน้องเย่ก็กำลังประชุมกับชาวบ้านถึงการไลฟ์สดที่ทำให้ยอดชาและกาแฟเพิ่มขึ้นตอนนี้บริษัทยังได้ partner ใหม่แต่ต้องย้ายไปปักกิ่งต่อไปที่นี่ก็พัฒนาในฐานะบริษัทสาขานายเอกรู้สึกกังวลถ้าเธอต้องไปปักกิ่งแล้วในที่สุดเพื่อนของนายเอกก็กลับมาทำงานกับนายเอกอีกครั้งทำให้เธอดีใจมากนายเอกเล่าเคจ้าอยากลงทุนกับบริษัทของเราแต่มีข้อเรียกร้องหนึ่งข้อเราต้องมีสำนักงานใหญ่ที่ปักกิ่งอีกอย่างเธอต้องไปดูแลด้วยตัวเองเพื่อนบอกนี่เป็นสิ่งที่นายเอกฝันมาตลอดไม่ใช่หรอนายเอกคิดว่าปักกิ่งก็ดีแต่ที่นี่ก็ดีไม่แพ้กันน้องหน้าหวานเรียกน้องเย่มาหาและแสดงความยินดีที่เขาได้ไปปักกิ่งน้องเย่เซาทำไมเธอถึงน่าเศร้าขนาดนั้นล่ะน้องหน้าหวานบอกว่านี่เป็นอารมณ์ส่วนตัวของเธอเธอจะจัดการเองนายเอกรีบมาหาพระเอกพระเอกบอกกับนายเอกว่าพรุ่งนี้คุณไม่ต้องมาก็ได้นะวิ่งไป2ที่คุณเหนื่อยเกินไปแล้วนายเอกทำอาหารบำรุงมาให้พระเอกโดยเฉพาะพวกเราตอนนี้ต่างทำหน้าที่ของตัวเองผมจะดูแลพ่อให้ดีส่วนคุณก็รับผิดชอบดูแลตัวเองและลูกเป็ดของเรานายเอกเผลอพูดถ้าเธอไปปักกิ่งแล้วใครจะดูแลลูกเป็ดล่ะพระเอกเลยถามนายเอกบอกว่าเธอต้องไปถ่ายงานก่อนจะให้พระเอกกินข้าวนายเอกมาที่บริษัทก็คิดไม่ตกเพราะตอนนี้พระเอกมีปัญหารุมเร้าถ้าเธอไปตอนนี้เขาเห็นแก่ตัวมากแน่ เพื่อนแนะนำให้ปรึกษาพระเอกดูตอนนี้เป็นโอกาสที่หาได้ยากมากถ้าบริษัทใหญ่โตก็เป็นโอกาสดีของพระเอกในการขายชาด้วยทำให้นางเอกคิดวิธีแก้ปัญหาได้เธอจึงมาหาพระเอกเพื่อเจรจาเรื่องที่ดินหลังเขาเธอบอกอาว่าพระเอกเขามีความปรารถนาอย่างเดียวกันคือช่วยเหลือชาวบ้านเหมือนคุณแล้วเอาวิธีปลูกชาของแม่ให้อาอ่านก่อนที่จะบอกว่าพระเอกช่วยเหลือแม่เรื่องหุ้นไม่ได้เพราะธนาคารไม่ให้ค้ำประกันคนในครอบครัวอาเปิดดูก็เห็นรูปของพวกเขาแม่เขียนบอกว่าแม่ชอบที่ได้ใช้เวลากับน้องชายลูกชายและสามีสุดที่รักทำให้แม่รักตัวเองมากขึ้นแต่แม่รักทุกคนมากกว่าอาเลยมาหาเพื่อนนางเอกคราวก่อนที่บอกว่าชอบเขาเธอจริงจังไหมแต่เพื่อนกลับแนะนำให้อาปล่อยคนอื่นไปได้แล้วและปล่อยตัวเองด้วยเรื่องในอดีตพวกนั้นควรลืมไปได้แล้วอาจึงมาหาพระเอกเพื่อบอกว่าเขาจะสลับมาช่วยดูแลพ่อของพระเอกพระเอกขอโทษที่เขาวู่วามไปอาก็ขอโทษพระเอกที่ให้เขารับผิดเรื่องพี่สาวทำให้ทั้งสองคนเข้าใจกันอีกครั้งอาบอกว่าเรื่องทั้งหมดคุณชายเป็นคนทำพระเอกบอกให้อาอยู่ห่างจากเขาไว้อาเลยบอกกับพระเอกที่ดินหลังเขานั้นเขาไม่ต้องการอีกแล้วนายต้องการให้เต็มไปด้วยชาไม่ใช่หรอไปทำต่อเถอะนะทำให้พระเอกยิ้มได้อีกครั้งนายเอกมาประชุมกับชาวบ้านเรื่องทางออกของบริษัททุกคนแนะนำให้นายเอกไปที่สำนักงานใหญ่พระเอกก็สนับสนุนนายเอกถามพระเอกถ้าเธอต้องไปปักกิ่งจริงๆแล้วพระเอกจะทำยังไงพระเอกตอบเขาก็คงคัดลอกคัมภีร์ปลูกชาดูแลพ่อดูแลเป็ดและให้คุณมาเช็คอินได้ทุกเมื่อนายเอกพูดเธอรู้ว่าพระเอกไม่ได้หมายถึงเรื่องนี้พระเอกเข้าใจนายเอกกลัวว่าเขาจะดูแลพ่อและไร่ชาไม่ไหวคุณรู้สึกว่าคุณสำคัญกับผมมากคุณจากผมไปไม่ได้นายเอกบอกเธอไม่ได้สูงส่งขนาดนั้นหรอกมุมมองของเธอแคบมากเธอรู้สึกว่ารักห่างไกลลำบากเธอกลัวว่าจะไม่ผ่านการทดสอบของเวลาและระยะทางพระเอกให้นายเอกขยายมุมมองเพราะการไปปักกิ่งของนายเอกครั้งนี้ถือเป็นโอกาสที่สำคัญมากนายเอกบอกว่าพระเอกและบริษัทสำคัญกับเธอทั้งคู่พระเอกอยากให้นายเอกเลือกทั้งสองอย่างและดึงนายเอกมาใกล้ๆผมจะรอคุณทั้งคู่มองหน้ากันและจูบกันด้วยความดูดดื่มพระเอกต้องกลับไปดูแลพ่อเลยจับมือนายเอกแล้วขอตัวออกไปนายเอกและน้องแย่ก็จะออกเดินทางทุกคนต่างส่งเธออย่างอบอุ่นน้องหน้าหวานเอาหนังสือมาฝากน้องแย่นายเอกบอกน้องหน้าหวานเธอควรวางแผนเรื่องของเธอกับน้องแย่ให้สั้นลงหน่อยนะและให้น้องหน้าหวานไปสารภาพรักตอนนี้เลยน้องหน้าหวานจึงรีบจับมือน้องแย่และสารภาพว่าเธอชอบเขาเธอไม่อยากรออีกแล้วแต่น้องแย่ขอเวลาน้องหน้าหวานสักพักเธอก็รับปากว่าเธอจะรอทำเอาน้องแย่ยิ้มออกมาไม่รู้ตัวนายเอกนั่งอยู่ในรถก็เศร้าที่ยังไม่เจอพระเอกจากนั้นไม่นานพระเอกก็ขับรถสปอร์ตมาหานางเอกทั้งคู่กอดกันด้วยความรักนางเอกบอกพระเอกเธอนึกว่าวันนี้เขาต้องดูแลพ่อและมาหาเธอไม่ได้แล้วพระเอกถามวันนี้คุณรู้ไหมว่าฝนจะตกนางเอกหันไปมองแต่พระเอกกับนางเอกมาจูบด้วยความดูดดื่มทั้งสองคนจูบกันด้วยความรักและความคิดถึงนางเอกมาอยู่ปักกิ่งก็คุยกับพระเอกทุกวันแต่พ่อก็คิดถึงนางเอกเหมือนกันเลยขอคุยด้วยทำเอาพระเอกงอแงไม่น้อยชาวบ้านตอนนี้ก็ไลฟ์สดและขายชาด้วยกันอย่างสนุกสนานโดยมีพระเอกคอยดูแลแต่เขาก็ยังไม่ยอมเปลี่ยนโทรศัพท์และคุยกับนางเอกโดยได้ยินแค่เสียง1 เดือนผ่านไป พระเอกที่นั่งอ่านหนังสืออยู่ก็เห็นฝนตกทำให้เขาคิดถึงวันที่นางเอกจูบเขาครั้งแรกพระเอกจึงโทรหานางเอกและบอกว่าตอนนี้ฝนตกนางเอกบอกพระเอกอย่าลืมย้ายรังลูกเป็ดของเรานะพระเอกถามไม่มีอย่างอื่นหรอนางเอกบอกว่าเธอสัญญาณไม่ดีแต่ไม่ให้วางสายตอนนี้เธออยากเห็นรังของลูกคุณไปดูหน่อยสิพระเอกเลยออกไปเขาเปิดประตูก็เห็นนางเอกยืนรออยู่ตรงหน้าทั้งคู่ยิ้มให้กันด้วยความคิดถึงพระเอกรีบวิ่งผ่าสายฝนมาหานางเอกแล้วก็เธอนางเอกมองหน้าพระเอกเธอจะไม่มีวันลืมวันฝนตกเลยตัดสินใจกลับมาทั้งคู่จูบกันด้วยความรักแต่ชาวบ้านก็พากันมาหานางเอกเพราะคิดถึงเหมือนกันพระเอกเลยต้องต้อนรับทุกคนทั้งที่ความจริงเขาอยากเบียดนางเอกใจจะขาดอยู่แล้วเมื่อฝนตกทุกคนก็รีบกลับไปพระเอกรีบเข้ามากอดนางเอกทันทีช่วงนี้คุณดูดีขึ้นนะนางเอกถามว่าเธออ้วนขึ้นหรอพระเอกจับแก้มนางเอกแล้วบอกว่าเธอน่ารักพระเอกเลยเข้าไปจูบนางเอกแต่น้องหน้าหวานก็เข้ามาขัดจังหวะเธออยากรู้เรื่องของน้องเย่มากจริงๆนางเอกแนะนำให้เธอรอเขาจะมาหาเธอแน่นอนและปิดประตูเพื่อเข้ามาจูบกับพระเอกด้วยความคิดถึงในที่สุดทั้งคู่ก็ได้ featuring กันด้านน้องเย่ก็กำลังเศร้าน้องหน้าหวานโทรมาบอกว่าเธอจะมาหาเขาและในที่สุดน้องเย่ก็รู้ใจตัวเองและยอมเป็นแฟนกับน้องหน้าหวานทั้งคู่มีความสุขด้วยกันมากอาของพระเอกก็ยอมรับว่าเขารักเพื่อนของนางเอกทั้งสองคนจึงตกลงคบกันส่วนชาวบ้านตอนนี้ผลผลิตชาและไร่กาแฟก็ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีพอพระเอกและอาคอยให้ความช่วยเหลือชาวบ้านตามที่แม่เขาตั้งใจไว้พระเอกและนางเอกมาบอกข่าวดีกับแม่ว่าต้นชามีดอกแล้วเขาปลูกชาหอม11ลิตรสำเร็จแล้ววันนี้ผมอยากแนะนำให้แม่รู้จักใครบางคนและจับมือนางเอกเธอเป็นแฟนของเขาส่วนอากับพ่อพระเอกเขาเข้าใจกันอีกครั้งอาบอกว่าเขามีคนดูแลแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนางเอกมาบ่นกับลูกว่าพ่อของพวกเขาทำอะไรก็ช้าไปหมดคบกันมาตั้งนานแล้วไม่ยอมขอเธอแต่งงานทีแต่ตอนนี้พระเอกและชาวบ้านก็กำลังจัดเซอร์ไพรส์นางเอกบางอย่างพระเอกพานางเอกมาสถานที่ที่เขาเตรียมไว้เขาขอบคุณนางเอกที่เข้ามาอยู่ในชีวิตของเขาทำให้เขาลืมอดีตที่เลวร้ายและมองไปข้างหน้าอีกครั้งผมรักคุณนะคุณยินดีจะแต่งงานเป็นภรรยาผมไหมนางเอกก็ตอบตกลงและบอกว่าเธอรักพระเอกมากเหมือนกันทั้งคู่จูบกันอย่างดูดดื่มและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป บริษัทของนางเอกก็ประสบความสำเร็จก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องขโมยหัวใจหนุ่มสันโดษถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ KYOTO ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ